การแก้ปัญหาในระบบสาธารณสุขภาพใหญ่ตามแนวชายแดนจะแก้ปัญหายังไง ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขมีแผนที่จะรับมือเรื่องนี้ยังไงวิเคราะห์กันต่อกับคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยติดตามเรื่องนี้และลงพื้นที่ไปจริงๆด้วยไปดูสถานการณ์จริงค่ะสถานการณ์จริงในพื้นที่ตอนนี้ของค่ายผู้ลี้ภัยถือว่าน่าวิกฤตขนาดไหนคะ
ผมลงไปคุยในแผนที่ที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี้ครับผมจะไปดูในส่วนของพื้นที่จังหวัดตาก ซึ่งในจังหวัดตากเนี่ยจะมีค่ายผู้ลี้ภัยอยู่ราวๆประมาณ สาม แห่งนะครับแล้วค่ายที่เป็นค่ายที่ใหญ่ที่สุดนะฮะที่มีประชากรค่ายผู้ที่มีประชากรผู้ลี้ภัยมากที่สุดก็คือที่บ้านแม่หลักที่อำเภอ
ครับ
อืม
ท่าสองยาง
ค่ะ
ในข้อมูลเนี่ยบอกว่ามี สามหมื่น คน แต่ว่าคุณหมอเบียร์ที่เราไปสัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้เนี่ยบอกว่า สามหมื่น คนถึง สี่หมื่น คนเป็นตัวเลขที่ลงทะเบียนนะครับ
อืม
ยังมีอื่นๆที่อาจจะเดินเข้าเดินออกเข้ามาเพิ่มเติม
อืม
ค่ะ
ยังมีอีกที่ไม่ได้ลงทะเบียนเนี่ยอาจจะทะลุไป ห้าหมื่น คน ครึ่งแสนเลยก็ว่าได้
อืม
ซึ่งประชากรที่มันมากขนาดนั้นหมายความว่าอะไรฮะ
นี่เฉพาะที่เดียว
มันไม่ต่างใช่ครับนี่คือที่เดียวแต่ว่าเป็นที่เดียวที่มีมากที่สุด
อืม
ที่อื่นก็จะมีหลักประมาณ เจ็ดพัน คน แปดพัน คนก็จะ
ครับ
ลดลงไปแต่ที่เนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่และจำนวนประชากรที่มันมากขนาดนี้เนี่ยมันไม่ต่างอะไรจากหนึ่งตำบลหรือว่าหนึ่งอำเภอเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็อาจจะมาลงรายละเอียดในเรื่องของค่ายแม่หลักนั้นเยอะหน่อยนะฮะอย่างที่คุณบุษรินบอกว่าตอนนี้เราทำอะไรกันบ้างนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้กระทรวงเนี่ยวางมาตรการทั้งระยะสั้นนะครับที่เรียกว่าเป็นระยะเร่งด่วน
อืม
ครับ
ระยะกลางแล้วก็ระยะยาวผมสรุปเอาง่ายๆเร็วๆแบบนี้นะครับว่ามาตรการเร่งด่วนในเวลานี้เนี่ยถ้าเราลงไปในพื้นที่เนี่ยตอนนี้มีการตั้งวอลลุ่มมีการตั้งศูนย์ประสานงานศูนย์บัญชาการโดยสสจจังหวัดตากเนี่ยนั่งหัวโต๊ะ
อืม
แล้วก็มอบหมายงานให้กับโรงพยาบาลชุมชนซึ่งโรงพยาบาลชุมชนนั่นก็คือโรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับ
ค่ะ
ค่ายลี้ภัยอยู่ในอำเภอไหนโรงพยาบาลประจำชุมชนนั้นก็จะเป็นผู้รับผิดชอบอันนี้คือระยะสั้นก่อนนะครับให้โรงพยาบาลชุมชนเข้าไปดูก่อนระยะกลางหรือว่าตอนนี้กำลังเริ่มทำแล้วนะฮะคือทางด้านของคุณสมศักดิ์ก็ส่งรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขไปคุยกับทางองค์การอนามัยโลกนะครับว่าพอจะมีงบประมาณสนับสนุนไหม
อือหือ
ครับ
เพราะเราก็ไม่อยากจะใช้ภาษีของเรานะครับในการที่จะไปแบกรับเรื่อยๆมันก็อาจจะทำให้ถูกตั้งคำถามกับคนไทยบางกลุ่มได้แล้วก็ระยะยาวเนี่ยอาจจะต้องมีการกำหนดนโยบายด้านสุขภาพของแรงงานของประชากรข้ามชาติมีการตั้งกฎหมายต่างๆขึ้นมาหรืออาจจะไปถึงขั้นที่อาจจะต้องพูดว่ากลุ่มคนเหล่านี้ค่ายอพยพเหล่านี้มันจะปิดได้เมื่อไหร่แล้ว
อืม
อืม
ปิดแล้วเขาจะไปอยู่ตรงไหน
การเจรจาเนี่ยน่าสนใจมีผลของการเจรจาออกมาบ้างหรือยังคะ
อืม
การเจรจาในเวลานี้นะครับก็ได้เป็นแค่การดิวกันในองค์กรที่เรามองเห็นความเป็นไปได้ว่าเขาน่าจะให้งบประมาณมาสนับสนุน
อืม
อย่างตอนนี้เราก็จะเมื่อก่อนเนี่ยสหรัฐเป็นคนให้งบประมาณเราใช่ไหมฮะแต่ว่าเราก็ดูแล้วเนี่ยตอนนี้มันมีตัวเลขออกมาอย่างที่กระทรวงสาธารณสุขให้ข่าวก็คือว่าเฉลี่ยเดือนละประมาณล้านสองล้าน
อื
ในแต่ละพื้นที่ที่ต้องดูอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยยังสามารถที่จะแบกรับได้แต่นานๆเข้าไม่เพียงพอแน่ๆนะฮะ
ครับ ตอนนี้ที่ดูคุณหมอให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
อืม
คือบทจะไปก็ไป
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ในค่ายทำยังไงครับเนี่ย
ในค่ายนี่อยากจะพาไปดูแบบนี้ครับผมที่อย่างที่บอกไปว่าผมได้เข้าไปดูสามค่ายนะครับไล่เรียงไปตั้งแต่ค่ายแม่หละภาพที่เห็นอยู่ตอนนี้คือค่ายแม่หละนะครับตั้งอยู่ที่อำเภอท่าสองยางที่นั่นเนี่ยก็จะมีลักษณะของบ้านเรือนที่ กระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่สี่ตารางกิโลเมตรติดริมถนนนะครับประชากรอย่างที่บอกไปว่า
อืม
สามหมื่น ถึง สี่หมื่น คนก็อยู่กันแออัดแบบนี้ครับถ้าเกิดมีโรคระบาดก็คือติดกันหมดเลยนะครับ
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็ประชาชนในนั้นเนี่ยไม่ได้มีงานทำจะมีสิ่งที่เรียกว่า food card ที่ให้โดยองค์การนานาชาติที่เป็น เอ็น จี โอ อยู่ในนั้นแหละ
ค่ะ
ให้ food card เขาเป็นแลกข้าวสารแลกธัญพืช
อืม
เพื่อที่จะเอามามามากินทีนี้ในในค่ายเนี้ยมันจะมีเห็นมันจะมีผมไปสังเกตดูมันจะมีทางออก มันจะมีทางเข้าทางออกที่มันไม่ใช่ค่ายกักกันซะทีเดียวว่าเอาคนไปอยู่ในนี้แล้วเขาออกมาไม่ได้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
มันจะมีทางธรรมชาติที่คล้ายๆกับเป็นอุโมงค์ระบายน้ำเดี๋ยวถ้าภาพขึ้นมานะเราจะเห็นอุโมงค์ระบายน้ำที่มีวัวเดินผมตอนลงไปทำข่าวผมเห็นวัวเดินออกมาผมก็ว่าเอ๊ะตรงนี้มันน่าจะแปลกๆละ
อืม
อืมอืม
พอลงไปดูปรากฏว่าอ๋อมันเป็นอุโมงค์ระบายน้ำที่อยู่ใต้ถนน
อืม
อ๋อนี่แหละครับ
ใช่ครับแล้วก็ผู้ลี้ภัยเนี่ยที่อยู่ในค่ายเนี่ยเขาก็จะใช้
ค่ะ เดินผ่านได้
อุโมงค์เนี่ยเป็นเหมือนประตูเข้าทางเข้าทางออก้
โอ ค่ะ
แล้วถามว่าทำไมเขาต้องออกมาฮะเพราะว่าฟู้ดการ์ดที่ให้เขาเอาไปแลกข้าวสารเนี่ยมันไม่พอกิน
อ่ะ
อืม
อืม
เขาก็จะต้องออกมาทำงานข้างนอกมาเก็บหักข้าวโพดมาขุดมันซึ่งจริงๆตรงนั้นจะมีหมู่บ้านคนไทยที่ทำการเกษตรก็จะจ้างคนเหล่านี้แหละเป็น
อ๋อ
แรงงานราคาถูกทีนี้กลับมาที่เรื่องสาธารณสุขถ้าสมมุติว่าคนในค่ายเนี่ยเขามีโรคระบาดเกิดขึ้นแล้วมันป้องกันไม่ให้เขาออกมาข้างนอกไม่ได้นะมีช่องทางธรรมชาติที่จะออกมาได้หมดเลยเนี่ยถ้ามัน
ครับ
อืม
เกิดอะไรขึ้นคนไทยที่อยู่ข้างนอกก็จะติดโรคระบาดไปด้วยนะครับ
อืมอืม
อ่านั่นสิถ้าจะไม่ทำให้มีเคสใหม่เกิดขึ้นแบบนี้ค่ะเราจะต้องมีมาตรการอะไรอย่างน้อยๆเรื่องของวัคซีนงบประมาณเหล่านี้มันมีเพียงพอหรือเปล่า
ใช่ครับเรื่องมาตรการนี้เราจะมาดูเลยนะครับว่าตอนนี้ถ้าเราเอาตัวตั้งก็คือว่าประชากรในบ้านแม่ละที่บอกว่ามีประมาณ สามหมื่น คนบวกๆเนี่ยผมไปเอาตัวเลขนี้มาไปสืบเสาะมาว่าเอ๊ะจริงๆภาระที่เราต้องรับเนี่ยมันเกินมือเราหรือเปล่าปรากฏว่ามีโรคที่ต้องเฝ้าระวังอย่าง เอช ไอ วี เนี่ย
ครับ
มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนคนที่ป่วยเป็นโรค
ค่ะ
เอช ไอ วี นี่จะต้องรับยาต้านไวรัสต่อเนื่องนะฮะ
ต่อเนื่องนะอืม
ซึ่งถ้าเราดีเทคได้หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดคนนี้ก็ต้องรับมือต่อ
ค่ะ
อืม
รับช่วงต่อจาก ไอ อาร์ ซี คนเหล่านี้ก็มารับยาที่โรงพยาบาลชุมชนต่อนะฮะโรควัณโรคนะครับสังเกตดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุมวัณโรคกันได้ดีมากเพราะ
ครับ
อืม
จริงๆเป็นโรคที่ติดต่อได้ทางเดินหายใจนะฮะแต่ว่าในค่ายเนี่ย สามหมื่น คนมีดีเทคว่าติดวัณโรคอยู่ประมาณสิบแปดคนถือว่าถือว่าคุมได้ดีแ
อืม
ครับ
ต่สิบแปดคนนี้ก็ต้องให้ยาต่อเนื่องถ้าขาดยาไปก็เป็นวัณโรคดื้อยาค่าใช้จ่ายในการรักษาก็จะสูงไปอีก
ค่ะ
ทีนี้มันนอกจากโรคติดต่อเนี่ยมันจะมีโรคไม่ติดต่อเหมือนกับบ้านเราเลยครับก็คือ
อ่า
ความดันเบาหวานไขมัน แล้วก็โรคไม่ติดต่อที่รุนแรงอย่างโรคไตที่ต้องเข้าไปฟอกไต
อืม
มีถึงสิบคนนะครับสิบคนที่ต้องไปฟอกไตเนี่ยเขาจะต้องฟอกไตสัปดาห์ละสามครั้งหรือสองครั้ง
คือหมายความว่าเป็นโรคไต สามสิบหก คน แต่ที่ฟอกไตประจำเนี่ยคือ
ฟอกไตสิบคนและต้องจัดระบบโลจิสติกให้คนที่ต้องฟอกไตไปฟอกที่โรงพยาบาล
สิบคน อืม
อันนี้ก็ต้องรับมือต่อกันไป สิ่งสำคัญคือทำยังไงก็ได้ตอนนี้ไม่ให้ new case มันมีเพิ่มขึ้น
ครับ
ไม่ให้มีผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้น ก็อย่างที่เห็นในมาตรการไปนะฮะบางคนอาจคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็ก การเติมคลอรีนในแหล่งน้ำ
ครับ
จะสามารถช่วยป้องกันอหิวาได้ อันนี้สาธารณสุขต้องเข้าไปทำต่อ การจัดการระบบขยะ
ครับ
การจัดการของเสียต่างๆ ก็จะลดการติดเชื้อในทางเดินอาหาร
อืม
การป้องกันยุงไม่ให้กัดก็จะป้องกันโรคไข้มาลาเรีย เหล่านี้ครับมันสามารถจะป้องกันได้ และเป็นสิ่งที่คุณหมอบอกว่าถ้าไม่ทำเนี่ยแน่นอนภาระที่ต้องรับการรักษามันเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วเอาไปติดคนข้างนอกเนี่ยก็จะมีปัญหามากขึ้นไปอีกนะฮะ
คุณ
ลองครับผม
คุณวชิรวิทย์ได้คุยกับคนในค่ายอ่ะเขารับรู้สถานการณ์ตอนนี้ที่เกิดขึ้นไหมครับ
นี่แหละครับเป็นประเด็นก็คือว่าพอหลังจากที่เราเมื่อสักครู่นี้เราเห็นว่าทางสาธารณสุขเนี่ยมีมาตรการในการรับมือซึ่งเห็นแผนชัดเจน
ครับ
แต่พอเข้าไปคุยกับคนลี้ภัยที่อยู่ในค่ายเนี่ยค่อนข้างกังวลนะครับ
อ่า
อืม
บางคนเป็นโรคไขมันบางคนท้องเมื่อก่อนเคยคลอดอยู่ในค่าย
ค่ะ
ระบบการส่งต่อมีเพราะว่ามีสิ่งที่เรียกว่าองค์กรภาคประชาชนที่รับเงินจากสหรัฐคอยดูแล
อืม อ่า อ่า
พอมันตัดไปชึบแบบนี้เดือดร้อนทันทีครับลองไปฟังเสียงของผู้ลี้ภัยที่เราได้มีโอกาสคุยด้วยสองท่านครับ
อืม
ประมาณสามเดือนนะครับ
รับยาไขมันนะฮะ
ครับ
อืมแต่ตอนนี้ยังมียากินอยู่ใช่ไหมครับ
มีอยู่ครับ แต่ผมก็ดูแลตัวเองเหมือนกินผักที่ผมปลูกนี่
อ๋ออันนี้
ก็ในนี้เราก็ก็ดูแลตัวเองบ้างช่วงนี้ไม่มีโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
อืม
ก็อย่าถ้า
อืม
ก็จะบอกลูกๆว่าอย่าเล่นน้ำเยอะช่วงนี้มันเย็น
อืมเดี๋ยวเป็นหวัด
ก็ดูแลสุขภาพครับเพราะเราไม่มีโรงพยาบาลใช่ไหมครับ
อืม ครับครับ
เดือดร้อนสิคะเพราะว่า
เออยังไงบ้าง
ไอ้ที่ไม่มีโรงพยาบาลเพราะว่าที่นี่ก็มีคนคลอดก็มีทุกวันเขาก็ไม่มีตังค์กันจะไปคลอดที่อุ้มผาง
เหรอฮะ
ใช่
อ้าวแล้วตอนนี้ถ้าคลอดตอนนี้ทำยังไงกันล่ะครับ
ก็ไม่รู้ <chuckles> เหมือนกันค่ะแต่แต่ครูเขาน่าจะช่วยแหละข้างในนั่นแหละน้องก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อมีคลอดทุกวันเลยเหรอฮะ
ประมาณเกือบทุกวันนะคะ
ส่วนใหญ่เขาป่วยเป็นอะไรกันฮะเวลาเขามา
แบบโรคประจำตัว
เบาหวานความดัน
เบาหวานเออแบบนั้น
อ๋อส่วนใหญ่ก็เป็นโรคเรื้อรังกันด้วย
ใช่คนที่อุ้มผางเขาไอ้นั้นมาช่วย
หมอที่อุ้มผางใช่ไหม
ใช่ใช่
คุณวชิรวิทย์ไปสำรวจในโรงพยาบาลอื่นๆด้วยไหมคะ ตอนนี้รับภาระงานหนักกันขนาดไหนคะ
อย่างค่ายที่ผมไปคุยอันนี้เป็นผู้ลี้ภัยในค่ายนุโพนะครับค่ายนุโพอยู่ในอำเภออุ้มผางก็มีประชากรรองๆมาจากบ้านแม่ละเหมือนกันจะสังเกตเห็นว่าถ้าไปดูบรรยากาศในในโรงพยาบาลตอนนี้เราจะได้เห็นว่าผู้ป่วยที่อยู่ในค่ายผู้ลี้ภัยเนี่ยถ้าเขาไม่มีหมออยู่ในนั้นเขาก็จะออกมารักษาที่โรงพยาบาล
อืม อือฮึ
แน่นอนคนต้องไปคนป่วยคนเจ็บก็ต้องไปหาหมอแต่ผมไปสังเกตดูก็คือระหว่างค่ายผู้ลี้ภัยบ้านนุโพมาโรงพยาบาลอุ้มผางเนี่ย
อืม
ประมาณหนึ่งชั่วโมงได้นะกว่าถึงโรงพยาบาลอะ
โอ้
ก็ไกลเหมือนกันเพราะฉะนั้นทางที่ดีคือถ้าเขาจะสะดวกเนี่ยก็ต้องมีหมอไปหาเขานั่นแหละแต่อย่างอย่างเมื่อสักครู่เนี่ยมันมันมีคนคลอดลูกในค่ายผู้ลี้ภัยทุกวันครับเกือบทุกวันที่มีคนคลอดลูกผมได้มีโอกาสไปคุยกับคุณแม่คนหนึ่งก็คือว่าเขาเนี่ย
ไกลไกล อืม
เป็นหญิงตั้งครรภ์ท้องแก่จะคลอดแล้วแต่ว่าปรากฏว่าเด็กเนี่ยพลิกตัวกลับกลับด้านคือไม่สามารถจะคลอดเองที่ค่ายได้
อ่า
เรื่องใหญ่เลยทีนี้
ถ้าไม่สามารถเอามาส่งที่โรงพยาบาลเอามาผ่าได้คือคุณแม่นี่อาจจะต้องตายทั้งกลมนะฮะอยู่ในค่ายเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเห็นความยากลำบากชัดเจนแล้วก็จะเห็นว่าอันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่เราทำให้เห็นว่าภาระทางสาธารณสุขเนี่ยที่คุณหมอไทยพยายามจะบอกว่าเวลารัฐบาลคิดสัดส่วนแพทย์ต่อประชากรน่ะคิดมาให้เฉพาะรายหัวคนไทยแต่ตอนนี้ในพื้นที่ชายแดนเนี่ยมันมีประชากรงอกขึ้นมาอีกนับแสนคนเลย
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ตรงนี้จะทำยังไงผมก็เลยไปลองคุยกับคุณหมออีกสองท่านนะครับก็คือเป็นระดับผู้บริหารโรงพยาบาลก็คือคุณหมอธวัชชัยซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าสองยางกับคุณหมอวรวิทย์เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลอุ้มผางไปดูนะครับว่าเขามีมุมมองในการรับมือกับผู้ลี้ภัยอย่างไรแล้วเขาอธิบายถึงความจำเป็นด้วยนะครับว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยจะเกิดอะไรขึ้นครับ
คือจริงๆในนั้นเนี่ยมันประชากร เยอะนะครับก็สามหมื่นกว่าเนี่ยครับแล้วก็ คิดว่าเราอาจจะมองว่าเขาเป็นรพสตหนึ่งถ้ามีการส่งตัว ก็ ก็ส่งตามระบบที่เรามีวางไว้ก็คือใช้ให้รพสตประเมินแล้วก็ค่อยส่งรายงานแพทย์แล้วก็ส่งตัวตามแล้วก็อาจจะมีการรักษาเบื้องต้นยังไงอะไรเงี้ยครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้เราก็คงต้องไปสนับสนุนเรื่อง ยาและเวชภัณฑ์บางอย่างที่ให้ให้ทางในศูนย์เขาได้ดูแล คราวนี้ รวมถึงเรื่องการควบคุมป้องกันโรคนะครับเช่นเรื่องวัคซีนเรื่องกรณีมี โรคอะไรระบาดอะไรเงี้ยก็คงต้องไปวางระบบให้ให้เขาได้ดูแลตัวเองก่อนแล้วก็เราก็เป็นส่วนสนับสนุนหรืออาจจะไปติดตามกำกับอะไรเงี้ยครับ คือคือแผนที่เรามีตอนนี้จริงๆก็เป็นระยะสั้นหมดนะครับเพราะว่าเหมือนกับ ไฟไหม้แล้วเราต้องรีบดับก่อนอย่างเงี้ยครับถ้าระยะยาวผมคิดว่าคงจะต้องมี เราอาจจะต้องมาทบทวนเรื่องเรื่องค่ายศูนย์ ศูนย์พักพิงเนี่ยครับว่าเราควรจะจัดการยังไง คือมันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพเพราะว่าสุขภาพมันก็ ปลายเหตุคือถ้าเขาอยู่มันก็ต้องมีเจ็บป่วยทั้งเรื่อง จะให้ควรจะลดลงไหมหรือควรจะทำยังไงอะไรเงี้ยครับสุขภาพก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องเข้าไปจัดการสมมติถ้า ถ้าบอกว่าจะปิดค่ายภายในห้าปีสิบปีสมมติเงี้ยครับสุขภาพก็อาจจะไม่ต้องทำอะไรเราก็เตรียมแผนแค่สิบปีแต่ถ้าบอกจะอยู่ไปเรื่อยๆ โดยที่ เอ็น จี โอ อาจจะสนับสนุนน้อยลง เราก็คงต้องเตรียมแผนที่จะเข้าไป ดูแลไปจัดการในนั้นให้อย่างน้อยให้ได้สิทธิขั้นพื้นฐานนะครับที่มนุษย์ทุกคนควรจะได้ครับ
ผมได้ไงครับว่ามันเป็นปัญหาระดับโลกมันเป็นปัญหาระดับชาติที่มันเกินหน่วยงาน local เนี่ยทำผมเห็นด้วยจริงแต่งานเนี้ยมันเป็นงานเฉพาะหน้าฉุกเฉินที่เราไปรับงานฉุกเฉินในช่วงเวลาสั้นๆน่ะเราใช้หลักมนุษยธรรมและการแก้ไขปัญหาไม่ให้มีโรคโรคร้ายแรงแพร่กระจายแพร่ระบาดเนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่รับแล้วปล่อยไปเนี่ยนะครับผลข้างเคียงมันมากกว่าเราทำนายได้เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ว่าคนไทยหรือคุณหมอก็ตามเนี่ยมีความเข้าใจที่ไม่ตรงกันกับเรามีความเห็นแตกต่างกับเราเรารับฟังแต่ว่าจะบังคับให้เราเอาไปทำเนี่ยมันทำไม่ได้ แต่ผมเห็นด้วยในเชิงที่ว่ามันต้องมีคนมารับต่อจากเรานะเพราะเรารับเฉพาะหน้าเท่านั้นอย่างนี้เป็นจริง แล้วก็มีข้อดีก็คือเอ่อส่งเสียงให้ผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเขาให้ความสำคัญมากขึ้นน่ะจริงอันนี้ก็เป็นผลดี แต่มันไม่ได้ตอบปัญหาคือเอาข้อเท็จต้องเอาข้อเท็จจริงมาว่ากันจริงๆ ถ้าข้อเท็จจริงที่บอกว่าหมอแม่สอดมีงานเพิ่มขึ้นในสามศูนย์ต้องให้ออกไปบังคับไปตรวจไปนู่นไปนี่มันนั่นยังตามที่ในโซเชียลมีเดียน่ะผมตอบแล้วว่ามันไม่จริงมันไม่มี มันไม่มีมันไม่เห็นมีงานเพิ่มตรงนั้นแล้วผมก็ถามไปส่วนตัวแล้วว่ามีงานเพิ่มไหมไม่มี
ถ้าฟังจากคุณหมอวรวิทย์เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเป็นห่วงกับตัวเลขนะครับ เพราะว่าเราเห็นตัวเลขแล้วว่าผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เท่าไหร่วัณโรคเท่าไหร่คือยังเอาอยู่
ครับ
ถ้าไม่มี new case เพิ่มขึ้นมา มันก็อาจจะเป็นความเห็นที่แตกต่างกันระหว่างคุณหมอในพื้นที่นะฮะแต่ว่าแน่นอนทุกคนเนี่ยแม้จะเห็นต่างกันในเรื่องนี้
อืม
แต่ว่าเห็นตรงกันว่าจะต้องเข้าไปดูแลครับ
ครับผมฟังคุณหมอธวัชชัยซึ่งเป็นท่านแรก
ครับ
พูดเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าเรารู้ว่าเราต้องรับมือกับศูนย์ผู้ลี้ภัยห้าปีสิบปียี่สิบปีว่ากันไปคงจะง่ายในการวางแผนแต่จริงๆเรารู้หรือเปล่าว่าเราจะต้องอยู่กับการดูแลศูนย์ผู้ลี้ภัยแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน
ผมตอบคำถามคุณอุรชัยโดยใช้ตัวเลขนี้ครับมีตัวเลขหนึ่งก็คือผมได้สัมภาษณ์คุณกนวีสืบแสง
ครับ
ซึ่งเป็นสสพรรคพลังธรรม
อืม เป็นธรรม
เป็นธรรมใช่ไหมฮะ
ครับครับ
สสพรรคเป็นธรรม ซึ่งเขาดูเรื่องนี้ทำนานเรื่องนี้แล้วก็วันที่สัมภาษณ์กันก็คือเขาก็เพิ่งลงพื้นที่
อืม
ไปที่จังหวัดตากเขาพูดถึงตัวเลขหนึ่งน่าสนใจฮะเขาบอกว่าผู้ลี้ภัยทั่วโลกนะฮะมีจำนวนถึงหนึ่งร้อยล้านคนนะฮะ
ครับ โอ้โห
ค่ะ
ถ้าไม่นับประเทศไทยเนี่ยเป็นหลักแสนคือที่อื่นด้วยอ่ะ
อ๋อ
ครับ
ที่แบบที่ซีเรียที่อะไรที่เขาตีกันอยู่อะฮะ
ครับ
คือนับเป็นจริงๆเป็นร้อยล้านคนที่อาจจะเข้าเข้าออกออกไม่ได้ลงในระบบ
อืม อันนี้คือไม่อ่าไม่ลงระบบอืม
ใช่ครับ แล้วก็กลุ่มพวกนี้ต้องการจะอพยพไปประเทศที่สามซึ่งประเทศที่สามเนี่ยจะมีที่รองรับให้ได้แค่
อ่าฮะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
ค่ะ
นึกง่ายๆนะครับว่าถ้าตอนนี้จำนวนผู้ลี้ภัยในประเทศไทยมีอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งแสนคน
อืม
แต่ว่าตามสถิติที่เก็บมาเนี่ยผู้ลี้ภัยในประเทศไทยจะสามารถไปอยู่ประเทศที่สามได้เนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ปีละแค่สองร้อยคนต่อปีเท่านั้นหมายความว่า
ครับ
กว่าค่ายจะหมดแสนคนเนี่ยหารกันไปดูก็หนึ่งร้อยแปดสิบปีกว่าจะปิดค่ายได้นะ
โอ้โ
ไม่ถึง
ฮะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะ
ฮ
ใช่ครับใช่มันนั่นหมายความว่าอะไรฮะตัวเลขนี่หมายความว่าเราคงต้องอยู่กับค่ายนี้ไปนาน
ก็คือสงครามไม่จบยังไงก็มีเรื่อยๆอยู่แล้ว
ครับ
ๆใช่ครับ
อือฮึๆ
ใช่ถ้าถ้าสงครามจบก็อาจจะหวังเป็นไปได้ว่าจะเขาจะได้กลับไปทีนี้ไอ้เรื่องนี้ครับเรื่องการเมืองไม่นิ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่
อืม
มันเป็นปัจจัยชี้วัดทางออกของเรื่องนี้เหมือนกันเพราะว่าคุณหมอสมศักดิ์ชุนหรัตน์นะครับซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขล่าสุดท่านเป็นประธานมูลนิธิสาธารณสุขแห่งชาติเนี่ยท่านก็บอกว่า
ครับ
ทางออกเรื่องนี้จริงๆแหละเราเคยเขาเขาเล่าถึงประวัติความเป็นมาของค่ายผู้ลี้ภัยที่อยู่แนวชายแดนก่อนว่าตอนที่เมียนมาเนี่ยมีประชาธิปไตยที่ค่อนข้างดีเนี่ยมีองซานซูจีเป็นประธานาธิบดีเนี่ยหวังจะเอาคนเหล่านี้กลับบ้านไป
อ่า
อืม
ฟื้นฟูประเทศแต่พอรัฐประหารปุ๊บมันก็เกิดภาวะผู้ลี้ภัยพม่าก็แตกเป็นกลุ่มก็ทำให้ความไม่สงบผู้ลี้ภัยก็ยังเป็นปัญหาที่ต้องนั่นกันอยู่เนี่ยพอเป็นแบบนี้ปุ๊บองค์การระหว่างประเทศก็เข้ามาช่วยใ
ค่ะ
ครับ
ห้เงินช่วยตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้เงินช่วยในลักษณะที่ต่างคนต่างช่วยเนี่ยหมอไทยบอกว่าแบบนี้ไม่ยั่งยืน
อ่า
ให้ เอ็น จี โอ ไปช่วยเนี่ยไม่ยั่งยืน
อืม
ต้องเอาเงินส่วนนี้มาให้โรงพยาบาลทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งเมียนมาเนี่ยให้เขาเข้มแข็งยกระดับขีดความสามารถของโรงพยาบาลแล้วตัวโรงพยาบาลเนี่ยเข้าไปจัดการในค่ายผู้ลี้ภัย อย่างเงี้ยจะยั่งยืนกว่าลองไปฟังทางออกนี้นะครับที่คุณหมอสมศักดิ์ได้ให้สัมภาษณ์กับเราครับ
ใครก็ตามที่จะเอาเงินมาช่วยเหลือประเทศ พม่าทางมนุษยธรรมเนี่ยนะจากนานาชาติเนี่ยก็ลงมาทำงานกับระบบสาธารณสุขไทยเสีย นะครับจะได้ไม่ต้องเป็นคนต่างคนต่างทำพูดง่ายๆมันก็เป็นการมองจากสิ่งที่ว่าแหล่งทุนตะวันตกเยอะนะกรณีนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสที่จะพูดถึงแหล่งทุนตะวันออกก็ป่ะก็ยังไม่เคยมีคนพยายามจะคุยกับแต่นะประเทศที่อาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียทางธุรกิจกับ พม่าอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อย่างที่ว่าในปัจจุบันเป็นรัฐบาลทหารก็อาจจะยังมีคนไม่อยากคุยอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรเงี้ย มันน่าจะอยู่เหนือการเมืองเนาะ
อืม
สิ่งสำคัญก็คือหลังจากนี้ถ้าอเมริกาเขาไม่สนับสนุนงบประมาณเนี่ยเราต้องมองหาแหล่งทุนใหม่
ค่ะ
นั่นก็คือซีกเอเชียประเทศที่มีบทบาทกับเมียนมาเนี่ยฮะจีนเกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะต้องใช้เงินส่วนนี้แหละเข้ามา
ครับ
อืม
จัดการครับ
ค่ะ
ครับเรื่องนี้เรายังตามกันต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ครับเราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ